มามามา
อ้าวทำไมกูอยู่ในกล่อง
กูก็อยู่ในกล่อง
ไม่ตอนนี้ไงเดี๋ยวมันเปิดกล่องแล้วมันก็ยิงเลยอ่ะ
Something about a hit on the motel.
ใส่หน้ากากเลย
I hope Yuri survived.
เอานะใส่หน้ากากกดทีเลย
Never mind him.
ครับ
ยิงมันเลย
อิมโมโช
ยิงมันเลย
ข้างนอกมี
แล้วมันอยู่ในกล่อง
อี
ตัวหนึ่ง
แล้วมันอยู่ในกล่องแทนเหรอ
มีคน
เนี่ยตอนเนี้ยขึ้นไปข้างบนอ่ะสนุกเลยอ่ะ
ตรงหน้าต่าง
ถ้าเราไม่ใส่หน้ากาก
โอ้ยหน้าสั่นเนี่ย
ปล่อยไว้อี เร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีระเบิดมั้งอันเนี้ย
ดูไม่กระเด็นเลย
เอาตึก
ไม่ตาย
หาทางไป
มีลิฟต์อะ
ต้องวิ่งหาทาง
ไม่ต้อง วิ่งไปเรื่อยอ่ะ
ตึบตึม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 ตึบ
ไม่มี
ตรงนี้ป่ะ นี่มานี่มานี่มานี่
น็อตมาเร็วเพื่อน
น้องไม่ต้อง
เฮ้ยระเบิด
ไปเลย มันระวังระเบิด <laughs> มาเลยน้องมาเลย
มีระเบิดด้วยเหรอ
มีตาม
มีตามประตู
แดง
ตึบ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 ไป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 
ตาเจอละเจอละ
ข้างในมันมีเงินนะอยากเก็บ
ช่างแม่ง
ช่างมันนอน
โอ้ยเงินไม่ใช่ประเด็นแล้วตอนนี้
เงินไม่ได้กระเด็น
เอออะไรก็ได้ สโมกสโมก
อย่าไปยุ่งกับมัน อุ้ยได้ยินเสียง
หยังหยัง
ระเบิดแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
เคลียร์ก่อนยังไงยังไงยังไงเต็มหน้าเลย
โอ้ย โอ้ยพี่เอิร์ธ
เต็มหน้าเลยครับผม
แต่มันจะไม่ลด
เออเริ่มไม่ลด
ยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวหาทาง
ไม่เดินขึ้นมันมีทางขึ้นอีกเนี่ย
ทางนี้ทางตันโอเค ไปรีบปลด ไอ้นั่นมันตามมันทำไมเนี่ย
กูพามันมาเอง
แทงแม่งเลย
ให้มันเป็นตัวประกันเผื่อเราโดนจับไง
เออ มีคนโดนจับ
โอเค
ระเบิดมันอยู่ตามห้องเหรอ
หน้าประตูตามประตู
เปล่า มันอยู่ตรงประตู
เป็นเลเซอร์ใช่ไหม
ไอ้ด่านเนี้ยที่มัน
เออเป็นเลเซอร์แดงๆ
โบมากๆโบมากๆฮะเปอร์ดิ
ยังไงยังไง
โดนทีนี้หน้าสั่น
ยิงไปยิงไป กูเล็งไม่แม่นอย่าให้กูยิงเสียกระสุน
กูก็เหมือนกันแหละ
กูนี่แทบจะตัวหนึ่งแม็กหนึ่งอะ
ปิดดิวปิดดิว
ปืนไม่แรง
ใช่อะขนาดนั้นเชียว
เออดิกูกดรัวเลยอะ
มึงยิงทีละนัดตีสัตว์เลย
เมาส์มันไม่ค่อยดีกูซัดเละเลย
อ๋อชิบหาย
ตอนกด นั่นแหละอะไรก็ได้นั่นแหละ
ไปเลย
บอยมันนอนเถอะแม่งเดินไปเดินมาหน้า
เออเห็นตอนเมื่อกี้มันเดินมา จะเข้าหน้าต่างอยู่ตั้ง3-4 ตัวหายไปไหนหมดวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นไปเถอะ
อุ้ย
อยู่ไหนอะ ยิงมายิงมาซ่อมก่อน
เนี่ยมันเดินเข้าหน้าต่างฝั่งนู้นไปตั้งเยอะแยะ
ไม่เอาปืนพกมาเล่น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  headshot อย่างเดียวเนี่ย เขามิวสิก
เราออกไปมั่งไม่ได้เหรอ
เสร็จยังวะ
เราออกไปมั่งไม่ได้เหรอพี่
ฮะ
เราออกไปมั่งไม่ได้
เฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปได้แล้วได้แล้วไปไป
ไปไปไป
เราลืมคนนะ
ตรงนั้นเหรอ
ตัว
ทางไหน
นี่ป่ะ
หาก่อน
นี่นี่นี่ตามพี่มาเลย
ขวาขวาขวา
นี่ผมเจอละ
เอ้าทางไหนแน่เนี่ย
ทางนี้ ทางนู้นก็มีนี่
เออขึ้นทาง
เออทาง
กูจะเชื่อใครดี
นู้นแล้วกันขึ้นทางเปิดแล้วกัน
จะเชื่อใครดี
เดี๋ยวขึ้นทางนี้ดิเดี๋ยวก่อนเฮ้ยขึ้นทางนี้ดี
กูหลง
โอ้
กว่า
ช่วยกูด้วย
โห เอาไงเอาไง
ขึ้นทางเปิดนั่นแหละมีทางเดียวมีทางเดียวทางเปิด
ช่วยกูด้วย
เอาไงเนี่ย
เนี่ยพี่เอิร์ธทางนี้ทางนี้เดี๋ยวผมไปรับ
นี่มานี่มานี่ มานี่มานี่
เนี่ยเออทางเนี้ย
ไปเลยเปเปอร์
สัตว์โอ้ ย
Sniper B
หา
เอายิงไม่เข้ามึงยิงเหอะโชคมึงยิงให้มันได้อะ
เรียบร้อย
เฮ้ยยิงออกได้ไงวะ
คนมันเก่ง
อุ้ยอุ้ยมันยิงหน้าแหกเลย
ห้องมันจะมีเนี่ย
ประตูเปิดไม่ได้
สงสัยอยู่ห้องนู้นแน่เลย
ไหนประตูเปิดไม่ได้
ตัวหนึ่งนัดหนึ่งตัวหนึ่งนัดหนึ่ง เนี่ยประตูนี้ไง
อ๋อ
นี่ขาอยู่นี่โอเค
ติดเตียงอ่ะพี่
เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์วิ่งผ่านประตูเมื่อกี้ไป
ไม่ต้องเปิดเหรอ
เมื่อกี้ตัดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องตัดไฟนี่ไงปึ๊บเรียบร้อยเปิดละ
ตัดไม่เหรอ อ่ะเลย
วิ่งใช้สายวิ่งมา วิ่งเร็วเกินเหตุ
วิ่งตามสายมาอะไรอย่างงี้เปล่า
วิ่งเร็วเกินเหตุ
ไม่
อันนี้ป่ะ
ตัว กูก็ควาย <laughs> เดินผ่านประตู
เออไอ้น็อตสะเดอกกรอยู่
เดินผ่านประตูเฉยเลย
ไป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 
อันหนึ่ง รอบขอบ
ขึ้นบันไดขึ้นบันได พยาบาลอยู่นี่สองกล่องถ้าใครยาวอ่ะ
ไหน
รีเฟรไว้เปิ้ลลงไปเรื่อยก่อนก็ได้
ผมไม่เป็นไรพี่
แล้วแต่
จุดนี้นี่ไม่ต้องละจริงๆด่วน
ดูสไนข้างหลังให้หน่อยดูสไนข้างหลังให้หน่อย อันนี้
แปะไว้
ไหน sniper เห็นพูด
จัดเต็มนะ
sniper
ตัวนี้จัดเต็มนะ
อ๋อผมจำได้ละ
โอ้
มีบั๊กอะไรให้กดไหม
เฮ้ยมันมาทิ้ง
เหมือนมันโดดเข้ามาแล้ว
เข้ามาละ เฮ้ยหนี
ถอยถอยกันถอย
หนีโชค อุ้ยโอ้โห sniper
ตกเสด็จนะ
ล้มแป๊บเดียวแหละ Berserk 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 Berserk
เอากระเป๋า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมาจากไหนกันเนี่ย
ไว้ ตรงนี้ กระเป๋าไว้อุ้ยอุ้ยบูลโดเซอร์บูลโดเซอร์บูลโดเซอร์
เดินข้ามบูลโดเซอร์มา
ไหน
บูลโดเซอร์ตายแล้ว
โอ้โหแสกหน้าเลยโคตรโหด
เอากระเป๋าโอเคมาไว้บนชั้นเนี่ย
บนชั้นโอเคโอเค
ที่วาง
แม่งยิงไม่แตกด้วยวะ
นั่นแหละ
โอ้ยน็อตบูน็อตบู
ดันเนี้ยโคตรบู๊อะลองสไนด์ด้วย
เฮ้ยมันยังไม่ตายด้วย
Berserk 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 Berserk
Berserk
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวไฟฟ้า
ฮัลโหล ฮัลโหล
เออฮัลโหล
Berserker
เออกูเหมือนกูหลุดเลยอะ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแดงแดงแดง
อุ้ย นั่นหนึ่งนั่นหนึ่งอย่าเพิ่งช่วย ไม่พร้อมไม่พร้อม
โอ้ยหน้าสั่นแล้วเว้ย
เฮ้ยโชคระวัง โชคระวัง
หลบกันล่วงเลยเว้ย ใครยิงกูวะกูยังไม่เห็นเลย
sniper นู่น sniper ฝั่งนู้นเลยนู่นน่ะเห็นป่ะเลเซอร์เออ กูจะตายเอา
ไอ้ร่วงเขียว
ที่เออมันบั๊กอะ
ว่ายังไงอะ
ก็เห็นไอ้เปอร์มันตายแล้วเห็นพี่ก็ลุกขึ้นมาเลยเนาะ มันบั๊กอะ
เออเป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกัน ด่านที่แล้วเป็น
แบบ แม่งแบบศัตรูยืนนิ่งพี่หายละ
เฮ้ยอะไรอ่ะมีให้จอดตรงนู้นด้วย ดิว
เบลดิวเบลดิวเบลดิวเอาดิวเอาดิว
หยิบแล้ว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 
ระวังระวังว่าเป็น sniper
sniper ลงแล้ว
เสียงยังดังอะ sniper มาทีก็รู้เรื่อง
เอาดิว เอาดิวมาเจาะ
เอามาแล้วมาแล้ว
เอาไปวางหน้าดิวเลย
เดี๋ยวผมเปิดเอง
โอเค อันหลังให้
แม่งยิงกูอยู่นั่นอ่ะ
ยิงอยู่ยิงอยู่
อุ้ย
โคเคน มีโคเคนด้วย
หยิบไปหมดแล้วไง เอ้ยน็อตเอาไปวางไว้บนนั้นดีแล้ว มันได้หยิบไม่ได้มันได้หยิบไม่ได้
อ๋อตำรวจได้กินนะ อุ้ย
แม่งเพียบเลยเว้ย
เยี่ยมเลยด้านนี้มันมันตรงเนี้ยแหละ
Berserk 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 Berserk
มันตรงไหนเนี่ย
อุ้ยไฟระวังไฟนะระวังไฟนะ
เออไฟลวก
เออมัน
อ้าวไฟมาจากไหนอะ
ต้องเผาอ่ะอุ้ยโอ้ยโดนยิงแสกหน้าเลย จบชีวิตเลย
โอ้แม่งไฟเว้ย
ไอ้เกียร์ทีมันปล่อยเปอร์ดูเลยข้างบน
3 นาทีครึ่ง
ต้องไม่ดับไฟ
เปิดโดนจับ
ไม่วิ่งไม่ดับ
โดนอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปทำดิวโอ้โห
เดี๋ยวเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไปเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนมันเจ็บไฟมันเจ็บไฟมันเจ็บไฟเข้ามาก่อน
แม่งเฮ้ยกู จะบ้าตาย
ต้องดับไฟก่อนต้องดับไฟก่อน
กระสุน กระสุนกระสุนกระสุน
นี่เดี๋ยววางให้
วางวาง
เฮ้ยอะไรอีกวะ แม่ง
วางกระสุนแล้ววาง พี่เอิร์ธลงไปไม่ได้เหรอ
ปล่อยอะไรอ่ะ
ปล่อยตัวกัน
มันยังมีเวลาขึ้นมาเปิด
สวัสดเอ้ยไม่ใช่ไอ
ไม่มี
ฮะ
ไม่มีไม่มี
ไม่ได้เวลาเปอร์ยังมีขึ้นป่ะ
ไม่มีไม่มี
ขึ้น
มีเหรอ
2 นาทีครึ่งอีกมา
มันมาทุกทิศเลยว่ะเปิด
เออ
เอาสิ
มันต้องห่วงกูอยู่ก็ยิงไม่ได้เยอะแม่งเยอะเกินไป
เออมันหนักกันหนัก
เฮ้ยตัวกันอยู่ข้างล่าง
อืม
เดี๋ยวพี่วิ่งจะวิ่งลงไปบ่อย
ไม่ต้องหรอก
อยู่มันไกลอ่ะ
อีกแค่2 นาที
เลเซอร์
หลังไอ้คอม
Chaser Chaser เวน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 
ข้างมึงอ่ะ เออ
เฮ้เฮ้เฮ้
sniper ข้างหลังระวัง
sniper ไอ้โชค
ยิงได้ยิงให้ยิงให้ละ ถ้าแบบว่าหลบวิ่งเข้าห้องอย่างเงี้ยหลบวิ่งเข้าห้องเขาเกาะเพิ่ม
โอ้ยโอ้ยแม่งยิงกูแม่งยิงกู วิ่งหลบแบบดิจิตอล
มึงใส่เกาะหนักนั้น กูไม่ได้อัพสายนั่นมาไซเลน
เป้ยเวลน้อยอยู่ไงเฮ้ย ตำรวจได้เกียรแล้ว
เออไม่เกี่ยว
เอ้ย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 แม่งยิงกู
ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะไม่โดนยิง
เป้ยเห็นแบบเมื่อกี้
จะโดนยิงน้อย
หยิบยิวสปอร์ตบนกำแพง
โอ้ยเหี้ย มันรู้ชั้นเลย
ของเขาดีจริงๆนะ โชคระวังได้ข้างหลังมึงอ่ะจะยิงมึง มาตามมาแล้ว
บอกแล้วว่าเราเทพมั้ง
โหด่านเนี้ยนี่แค่ hard นะ
มันโคตร
ดู safe ก่อนถ้า safe ใกล้เปิดอะไปยืนจ่อหน้า safe อะต้องอัดมันอะ
เออบูลโดเซอร์ใช่ไหม
ไม่ใช่บอส
วอสเหรอ
ไอ้วันไหนวะที่เราเปิดตู้เซฟมาเจอตู้เซฟ
ก็ไม่เฮ้ยวันนั้นอ่ะกูไฮนั่นน่ะฮอตไลน์อ่ะ
หรือห้องมาเปิด
Hardline นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นั่นดิ จำชื่อไม่ได้ ไอ้ด่านฮอสตันอ่ะ
แม่งจะ
ที่เปิดห้อง
มึงพิ้วนะเหรอ
ไอ้นั่นอ่ะ
เออห้องของห้องเซิร์ฟเวอร์
ห้องควบคุมอ่ะโอ้โห
กับพี่เอิร์ธอะที่เล่นกับพี่เอิร์ธอะกูว่าโรเซอร์ไม่ออกมา
เออ ที่บอกเฮ้ยตัวอะไรอยู่ในห้อง กูตามพลิกล็อกตั้งนานจะกะว่าจะวิ่งเข้าไปแอบเหี้ยเจอบูลโดเซอร์ข้างในวิ่งกลับเลย
เปิดเหลือกี่นาทีอะ
ใครหัวเราะวะ
เหลือศูนย์
แล้วต่อวาร์ปยัง
ว้าวแล้ว
เออเปิดมา
มาแล้ว
เนี่ยไม่ก็เปิดต้องคอยอยู่ในห้องมุมเนี้ยมันยิงได้ทั้งหมดอะ
ห้องนี้ปลอดภัยสุดแล้ว
เดินมา
โอ้ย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 บูไอ้นั่นไอ้ตัวหาอะไรจำไม่ได้
เคเตอร์
เดสเซอร์ ไง
เริ่มทะลุห้อง
กูมีดแทงแม่งเลยเอามีดแทงแม่งเลย
เกลียด
เหลืออีก20ที่สามสาม
เปอร์มึงได้ตัดต่อแนววันนี้
สามสิบ
ฮะ
เปอร์
อะไร
มึงได้ตัดต่องานปะเนี่ย
no
งานอะไรเหรอ
โอ้โห คลิปมันเล่นเกม
โอ้เอาดิเปอร์ channel เราเงียบเหงาหาวนอนมาก
เออถ้าโพสต์คลิปนี้ได้คนกด dislike เป็นล้าน
มันน่า save ว่าไงมันน่า save ว่าไง น่า save น่า save มันน่า save มัน
เดินออกไปนี่โดนยิงแล้ว
ยิงเข้าไปอ่ะน็อต
เอาไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
มันอยู่ไหนเนี่ยถ้ามันจะตายอ่ะ ต้องอ่านอ่ะ
โอ้โหไม่ใช้ปืนดูดิ
Light machine gun
เอาเงินมา
ใช่ไอ้นี่มันแลมโบ้ อ๋อมันขังตัวเองไว้ในห้องนี้อะดิ
เพื่อไม่ให้เราเดินเข้ามา
ชิวชิวปาระเบิดที
ระเบิดออก
โอ้
หลบในห้องนี้กันนะ
แล้วไงต่อรอเครื่องบิน
รอเฮลิคอปเตอร์
เอ้ยหยิบโค้ก
อยู่ตรงนู้น
เอ้ยหยิบโคเคนคนละถุงไปเลยไปไป
ไปไหนแล้วครับ
ไม่เห็นเอง
อ๋อไปแล้ว ค่อยๆส่งกันเด็ก
แม่งปัญหาเยอะ แทงแม่งเลย หนึ่ง สอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวัง
น็อต
น็อต
น็อต น็อต
มาเร็วโก
มึงอะ เร็วๆไอ้น็อต
น็อต
เฮ้ยอะไรวะไม่ปลาไม่เข้า
น็อตโอ้โห เวน
ทำไมนะ
น็อต
โอ้โหเวน
ทำไม
น็อต
น็อตมันไม่ตอบอะ
น็อตที่ไหน
เออ
น็อตไปไหน
ดิ
เวละ
ไอ้
ไอ้ลูกน็อตวิ่งแล้ว
น็อตโอ้ยแต่เมื่อกี้กูสัตว์ไปหามึงเจอชิวแม่ง 4-5 ตัว
น็อตมาเร็วสมกายกุ่งกิ่ง
มึงเดินมันอะ เห็นมึงเดินซัดเห็นมันแบบส่องปืนไปส่องปืนมานะ
เออ
ไม่มีเสียงมาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้น็อตมึงอยู่วะ
น็อต
น็อตฮัลโหลเฮ้ย
ไม่
โต
เออวิ่งมาเร็วเพื่อน
อ้าว
เออ เตรียมวิ่ง
เอานะ
วิ่ง 1 2 3ไปเลย
ไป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 
หลุด
น็อตหลุด
น็อตหลุดเลยครับน็อตหลุด
หลุดตอนวินาทีสุดท้าย
เอ อ
The Commissar is dead.
เครียดครับน็อตหลุด
And subsequently, the district attorney is mine.
เออเลยมึง เออเลย
น็อต หลุด
You are one step closer to the release of your friend.
ก็อึ้งกันเลยทีเดียว
แม่ง น็อตไอ้น็อตมารีบวิ่งเร็วเร็ว
I will be in touch.
น็อตเพื่อน
เร็ว
โอเค
นี่คือ warm ใช่ไหมนี่คือ warm
บอกแล้วว่ามันว้าว
กูเข้าใจแล้วว่าทำไมมึง warp
เอาน่ะ
ได้ยินเสียงทุกคนนะแต่ตอบไม่ได้
กูได้ยินเสียงแล้วแล้วโอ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 แล้วก็ ไปแล้ว
อด
<laughs> โชค
มันอดเลย
อะไร
กูได้ตังค์กูโคตรดีใจอ่ะ
นั่นหน้ากาก
ต้องมีเงื่อนงำแน่ๆ
มิสเตอร์สมูท
โชคไปแล้วใช่ปะ
ใช่แล้ว
พี่สวัสดี
ไหนวะ
บ๊ายบาย
ทำได้
ไงเดี๋ยวเจอกัน
อืม